เมืองทวาย เมืองท่าสำคัญทางใต้ของพม่าฝั่งทะเลอันดามัน ประตูสู่มะริดและตะนาวศรี จุดยุทธศาสตร์ที่เปิดเส้นทางการค้าสู่จีนและอินเดีย แต่ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบห้า เสียงคลื่นที่ทวาย ปะปนกับเสียงกลองศึก และกลายเป็นหนึ่งในบทเรียนที่สำคัญของสยาม จุดเริ่มต้น เนเมียวจอดิน เจ้าเมืองทวาย ถูกลดอำนาจจากอังวะ เขาไม่ก้มหัวต่อพระเจ้าประดุง จึงลงมือสังหารผู้ที่ถูกส่งมาแทนที่ และหันมาสวามิภักดิ์ต่อกรุงเทพ พร้อมส่งพระองค์เจ้าชี สตรีเชื้อพระวงศ์ผู้สืบเชื้อสายอยุธยาที่ถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลย เพื่อมาเป็นหลักฐานยืนยันความจริงใจ ทันทีที่ข่าวถึงกรุงเทพ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ทรงพิจารณาแล้วเห็นว่า หากรับทวายไว้ สยามจะได้ทั้งเมืองหน้าด่านและฐานทัพริมอันดามัน จึงโปรดให้พระยายมราช ยกทัพประมาณ ห้าพัน คน ไปรับทวายเป็นเมืองขึ้น ขณะเดียวกัน พระองค์และสมเด็จพระบวรราชเจ้า มหาสุรสิงหนาถหรือวังหน้า เสด็จตั้งกองทัพหลวงที่แควน้อยกาญจนบุรี เพื่อควบคุมการศึกให้ใกล้ชิด สยามจึงได้ครองทวายได้สำเร็จ แต่การถือครองนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของพายุใหญ่ พระเจ้าประดุงถือว่า นี่คือการกระทบศักดิ์ศรีบนแผ่นดินพม่า จึงเร่งจัดกองทัพใหญ่ในพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบหก ให้เจ้าชายอินแซะ ราชบุตรผู้เป็นมหาอุปราช นำทัพหลวงกำลังกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน นาย มีทหารม้าร่วมหมื่น จากมณีปุระเป็นกำลังเสริม พร้อมแม่ทัพสำคัญ อย่างเนเมียวศรีหสุระ และวุนยีมหาชัยสุระ ในอีกด้านหนึ่ง พม่าจัดกองเรือสี่กอง รวมทหารเรือกว่า สามหมื่น นาย และเรือรบ สามร้อย ลำ ใช้ยุทธวิธี ตีปากน้ำ ยึดแม่น้ำทวาย ตั้งสะพานข้าม และบีบเข้าตัวเมือง นี่คือศึกใหญ่ที่สยามไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ กองทัพไทยได้เคลื่อนพลในเดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบหก สยามยกทัพทั้งสองปีก ทัพบก เจ้าพระยามหาเสนา เจ้าพระยารัตนาพิพิธ และพระยายมราชเป็นทัพใหญ่ เคลื่อนจากกาญจนบุรี ผ่านช่องเขาตะนาวศรีสู่ทวาย ทัพเรือ โดยวังหน้าหรือมหาสุรสิงหนาถ เสด็จไปต่อเรือที่เมืองสิงขร แล้วนำกองเรือจากมะริดออกปิดปากน้ำ ค้ำปีกทะเลอันดามัน เตรียมตีมะริดเป็นฐานเสริม แต่เส้นทางฝั่งบกโหดร้าย เกวียนเสบียงล้มกลางเขา ข้าวบูดในหีบ ไพร่พลล้มตายเพราะไข้ป่า และเมื่อผู้ชายถูกเกณฑ์ก็ต้องอาศัยหญิงชาวทวายหาบเสบียงแทน ทุกก้าวต้องแลกมาด้วยชีวิต แล้วสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น ภายในเมืองทวาย มีกลุ่มคนที่ไม่พอใจการปกครองของสยาม บ้างกลัวถูกกวาดต้อน บ้างผูกพันผลประโยชน์การค้ากับพม่า บ้างเห็นแก่ผลประโยชน์ที่จะได้รับจากพระเจ้าประดุง เมื่อฝ่ายพม่าปลุกระดม พวกเขาก็เริ่มเลือกข้าง ค่ำคืนวันที่ สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบเจ็ด กำแพงเมืองทวายเปิดรับพม่า ปืนใหญ่ที่เคยหันออกนอกเมือง กลับหันยิงใส่ค่ายของสยาม คืนนั้นทหารไทยหลายคนทำเพียงยกโล่ไม้รับแรงระเบิด แต่ก็ยังยั้งมือไม่ยิงสวนเข้าในเมือง เพราะไม่ต้องการทำร้ายผู้คนในบ้านเมืองนั่นเอง เสียงนายกองตะโกนกลางควันไฟว่า ป้องกันไว้ อย่ายิงกลับเข้าเมืองเป็นอันขาด ทหารช่วยพยุงผู้บาดเจ็บ เก็บทั้งธงและศพเพื่อนร่วมรบ ถอยทีละค่าย ไม่มีการทิ้งใครไว้ข้างหลัง ขณะเดียวกันที่ทะเลอันดามัน กองเรือของวังหน้ามหาสุรสิงหนาทยังคงตั้งมั่นที่เมืองมะริด แต่เมื่อข่าวพ่ายถึงเรือธง พระองค์ทรงนิ่งอยู่นานก่อนจะมีรับสั่งสั้นๆว่า รักษาชีวิตของกองทัพไว้ เราจะกลับมาในเวลาที่พร้อมกว่าเดิม นี่คือคำสั่งถอยที่หนักแน่นที่สุด แต่สง่างามที่สุด ศึกทวายสอนเราว่า ดาบและกำแพงทำให้เมืองอยู่ได้เพียงชั่วคราว แต่ใจคนเท่านั้นทำให้เมืองยืนหยัดได้ พม่ากู้ศักดิ์ศรีคืนได้ก็จริง แต่ในช่วงเวลา สามสิบ ปีต่อมา ทวายก็ต้องตกเป็นของอังกฤษ และในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ราชวงศ์คองบองก็ล่มสลาย กลายเป็นอาณานิคมภายใต้จักรวรรดิอังกฤษโดยสิ้นเชิง สำหรับสยาม แม้พ่ายศึก แต่เราไม่สูญเสียดินแดน สิ่งที่เสียไปคือโอกาส เส้นทางการค้ากับแดนไกล และความหวังที่จะขยายฐานริมอันดามัน แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือบทเรียนที่ว่า รบให้เต็มกำลัง ถอยอย่างมีเกียรติ และที่สำคัญที่สุด ต้องครองใจคนทั้งเมืองให้เป็นหนึ่งเดียวกัน ก่อนที่จะออกศึกในครั้งต่อไป นี่คือคุณค่าของความพยายาม แม้จะไม่สำเร็จในคราวนั้น แต่ทุกก้าวที่กองทัพสยามย่ำผ่าน คือความทุ่มเทมุ่งมั่น เพื่อสร้างโอกาสให้บ้านเมืองแข็งแรงขึ้นในวันข้างหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับฟังจนจบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่องบันจี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ